เฮ้ยเตโอ
บอล
เตโอ บวกได้หมดเลยไหมเนาะ
เออนะ แปดร้อยสองร้อยสาม ไปสอง
คิดคิดเอาหลายๆตัวไม่คิดต้องยัดหลายๆตัวเอาสแตทที่มันน้อยๆก่อน เอาที่มันเออยัดไปเยอะๆ
น้อยสุดเลย
โอ้โห น้อยสุดเลยเอกอะ ว่าเป็นยังไม่เป็นอย่างนั้นนั่นนั่นนั่นตามนั้นเลย คิงต้องลองกดเข้าออกเข้าออกอย่างที่คิงบอกอาจจะแบบได้ก็ได้
ดีไม่เข้าออกสองรอบไปเลยนะ
สองรอบเลยอ่ะ เช็ดไม่สุดยอดเหมือนกันว่ะ
อันนี้เอา สองรอบเนาะ ก็ฮาแบบขึ้นหลอดให้มันเต็มหมดนะ ใช่ไหม เรามาลองดิ
เอาวะเอาวะ เย็ดเค
เอาเลยนะบอล
บวกแปด
คือถ้ามาลุ้นอย่างไอ้มันนับอย่างนะให้ขอแค่หลอดมันเต็มนะ
โอ้ ได้เลยได้เลย
แล้วบอลแล้ว
เฮ้ย เตโอ เตโอ ยัดไป ยัดไป เชี่ยบวกแปด
ถ้าบอกมาทั้งชีวิต
ยัดเค
ชีวิตผมไม่เคยบอล
ยัดเค คิงได้จารึกประวัติศาสตร์แล้วมิคิงได้จารึกประวัติศาสตร์แล้ว
ไอ้เหี้ยบอกตัวแรก
ยัดเค
ป่าเลยเนี่ย
ยัดเคแสนล้านน่ะโอ้โห
แสนล้าน ไอ้วันสูตรนะมันได้ผลว่ะลองเอาเรื่องให้เต็มอ่ะ
เย้ สุตีน
ไอ้ครั้ง